สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม SeCondz เองวันนี้ผมจะมาทำ Genshin Impact อีกแล้ว วันใช่ครับ ตีกลองสามวันที่เหลือผม เอาจริงตีกลองมาแล้วนะวัน
俺は新たに凝固再現をは
วันที่สามวันที่วันที่ ไอสองวันที่แล้วอ่ะ
よし、
ก็ตีไปแล้วแต่ว่าแค่ระดับง่ายพอ
凝固再。
เอาตังค์เอา Primogem อย่างเดียว นี่แหละครับ เราก็ต้องเล่นแบบระดับยากสุดอยู่แล้ว มาขนาดเนี้ย มา เริ่มกันเลย เออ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 เริ่ม เริ่มมาก็ไม่ไหวเลย เริ่มมาก็ไม่ไหวเลย เออ แล้วแล้วกูว่าเละเทะ ไม่ถนัดอะแบบหกนิ้วอะ เกือบไม่รอดแล้วเนี่ย เออ จบแล้ว โอ้ แล้วนั่นแล้ว เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ว้าว <coughs> เอาของก่อนที่อันต่อมาก็คือเพลงของพี่อาสาหามึงอีกแล้วสุสาน
俺はあらゴーコ菜園をは
ไม่อีกแล้วเหรอช่างมันเถอะกูไม่ช่างกูไม่ซวยแล้วสุสานอ่ะไอ้เหี้ยหลายรอบแล้ว
よし。
เพลงปู่ไปเลย ไม่ดิเพลงเพื่อนปู่ แล้ว <laughs> เฉย ไอ้เหี้ยล้มเหลวมันโอ้เหี้ยเละเทะละเละเทะละ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ fuck hell bro missing อีกแล้ว Oh shit เออ ไม่นะพลาดบ่อยเกินไปแล้ว What the fuck Oh fucking hell bro Oh shit shit ไอ้เหี้ย ปีโลเซียมไอ้สัสกูพลาดตอนท้ายถ้าไม่พลาดอะบอกเลยได้ได้สูงสุดแล้ว เดี๋ยวเล่นใหม่ดีกว่า ไม่พอใจไม่พอใจเลยทำไมนะ โอ้พลาดอีกแล้วไอ้เหี้ย น่าจะได้ดิสคันทอสละ อันอ่านว่าดิสคันทอส ดิสคันทอส มันต้องอ่านแบบนี้เหรอ โอเคต่อไปเดี๋ยวไม่ใช่ต่อไปเพลงของไรเดนให้ป้าม่วงมันเล่น เพลงป้าม่วงโอ้โห
俺は新たき豪湖祭の案内人の玄豪湖祭宴を始める準
ทำไมทำไมมุมกล้องเป็นอย่างนี้ได้วะ ไอ้เหี้ยมุมกล้องอย่างเท่
よし。
อยากได้มุมกล้องแบบนี้บ้างวะ เพลงไรเดนเพลงสุดท้ายฮะได้กองด้วย แน่นอนครับระดับยากไปเลย เอา เริ่มมาก็พังแล้ว เจ้าช่วยเอ้ย โอ้ my fucking hell bro โอ้เริ่มเล่นเล่นเล่นเละเทะอีกแล้ว โคตรไม่เข้าเสียงกลองเลยเฮีย มันยิงมันไม่เข้าเสียงกลองก็สัตว์เลย เละเทะอีกแล้ว ไอ้ตายทำไมเพลงมะม่วงมันยากขนาดนั้นเนี่ย แล้วแล้วมันเป็นแบบใจสั่ง นานนานไอ้เหี้ยหน้าเนี่ยหน้าเนี่ย ไอ้เบ้ยเลย ไอ้เหี้ยทำไมมัน มันยากขนาดนั้นวะน่ะ ไอ้เหี้ยโคตรยากเลยสัตว์ เออเห็นไหมก็ได้ This can tassel ไอ้เหี้ยหมดละ เรียบร้อยฮะหมดแล้ว เพลง สับ Osu Genshin <laughs> ไอ้เหี้ยแน่นอนครับเสียงภาคเบาอีกแล้วกูต้องอ่ะกูต้องตัดส่วนเนื้อเรื่องไปอีกแล้วล่ะ ให้ตายเหอะ เอาเป็นว่าสั้นๆนี้ครับผมอิโตะเกมอีกแล้วครับ เพราะไปหาเพราะว่าไปที่เทนชุคาคุซึ่งแน่นอนครับเขตห่วงห้ามทางการอาหาร ไปกวนแม่งแล้วก็เรียบร้อยเกม ง่ายๆสั้นๆนะกูสรุปให้ มีแค่นี้แหละเนื้อเรื่อง ก็ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยอิโตะเกมแล้ว นี่แหละครับ เราใส่กองแล้วก็เอาใครตีดี มันมีต่อให้ตีเอา
あたいの出番だ。
อย่าบอกว่ากองดีๆของกูก็มีทำไมไม่ใช้ใช้แต่กอง อ๋อ โอเคเครื่องดนตรีตีแบบง่ายๆคือถ้าเป็นแบบเครื่องคือมันก็ไม่แปลกใจเท่าหรอกมันเป็นกลองอ่ะถ้าเป็นแบบเครื่องดนตรีอื่นๆแบบพวกมีสายแบบพวกแบบ พวกเครื่องดนตรีมีมันแตกต่างเครื่องดนตรีมีสายนะเครื่องดนตรีมีสายเป็นอย่างเงี้ย ว่าได้เครื่องดนตรีไม่เป็นหรอก <laughs> เดี๋ยวไม่ก็แบบพินอะไรอย่างเงี้ย พินให้มันตีเลย แบบประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันเครื่องกลองจะเป็นแบบ ถ้าเป็นเครื่องกลองจะเป็นแบบอย่างเงี้ย ขอสายไฟต่อ ถ้า อะไรเนี่ย แต่เสียงก็ถ้าออกช้านะสับกลองนะ อืม แล้วเป็นแบบเครื่องแบบพินอะไรเงี้ย จริงๆก็ดีเลยแหละ เนี่ย มันเครื่องกรองไงมันแบบอย่างเงี้ย เครื่องกรองราคาถูกด้วย แน่นอนครับเดี๋ยวโยนเพื่อนแน่นอนครับ
よいしょ。
ว่า ไอ้กองเนี่ยเป็นกองที่ สุดยอดแน่ๆเป็นกองธรรมดาแหละกองโง่ นะ มันก็จบไปแล้วแหละ นี่นี่นี่เอากองมาเล่นตรงนี้เขาบอกว่าเอากองเล่นตรงนี้ดีกว่า นี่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 ตรงย่อตรงนี้นี่นี่นี่เล่นตรงนี้เลย น้องน้องบอกเอากองมาเล่นเถอะ <laughs> เหมือนอยากเสียงกองดูอนาถมากเพิ่มตรงเลย <laughs> ก็มันก็กิจกรรมมันปั่นแหละแหละ นะสอนนี้ก็ ไปละไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ